วันนี้เป็นวันอาทิตย์ต้นเดือน เป็นวันที่ เราได้นำเครื่องไทยธรรม อันมีดอกไม้ธูปเทียนอาหารหวานข้าว มาจากบ้านคนละเล็กละน้อยนะ หรือมอบปัจจัยมา ให้ทางวัด ได้จัดการ เป็นไทยธรรมส่วนรวมนะ แต่เราก็จะได้นำ เครื่องไทยธรรมซึ่งเป็นของหยาบนี้นะ ถวายเป็นพุทธบูชา แด่พระธรรมกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่านดับขันธปรินิพพานนานมาแล้วนะ อย่างนี้ เรียกว่าการบูชาข้าวพระ และส่วนของที่หยาบนี้ก็เอามาถวาย เป็นสังฆทาน แด่ภิกษุสมณเณรผู้ประพฤติธรรม เราได้ปฏิบัติอย่างนี้เนี่ย มาเป็นเวลาหลายสิบปีแล้ว เรียกว่าบูชาข้าวพระ ทำได้เมื่อเข้าถึงธรรมกาย ได้ศึกษาวิชาธรรมกาย ก็จะเข้าใจแจ่มชัดทีเดียว ว่าการนำเครื่องไทยธรรมไปถวายเป็นพุทธบูชานี้นะ ทำอย่างไร เราจะได้อานิสงส์ขนาดไหน เป็นการบูชาแบบเข้าถึง พระธรรมกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ที่ท่านดับขันธปรินิพพานไปแล้วนะ แต่มีธรรมกายปรากฏอยู่ในอายตนะนิพพาน นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน การบูชาแบบเข้าถึงนี้เนี่ยมีอานิสงส์ใหญ่ ยิ่งใหญ่ไพศาลนัก การบูชา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้ท่านจะดับขันธปรินิพพาน นานมาแล้ว แต่จิตเราเคารพเลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็มีอานิสงส์ใหญ่ เท่ากับ ที่ท่านยังทรงมีพระชนชีพอยู่ ถวายหนึ่งพระองค์ก็มีอานิสงส์มาก ถ้าถวายนับพระองค์ไม่ถ้วนอานิสงส์ก็ เป็นอสงไขยอัปปมาณัง ไม่อาจที่จะคำนวณนับได้ว่า มีปริมาณเท่าไหร่ ไม่ว่าผู้จะมีรู้มีญาณแค่ไหนก็คำนวณได้ยาก เพราะฉะนั้นเราจึงรักในการสร้างบุญ อยากจะได้บุญใหญ่นี้เนี่ย ติดตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติ เป็นเสบียงเป็นกำลัง ให้เราได้สร้างบารมีอย่างอื่นครบถ้วนบริบูรณ์ ได้อย่างสะดวกสบายอย่างง่ายดายกว่า ปัจจุบันหรือภพที่ผ่านๆมา บุญใหญ่ในวันนี้เนี่ยเป็นบุญพิเศษ ที่จะส่งผลให้เราไปถึงที่สุดแห่งธรรมได้ ไปถึงจุดหมายปลายทางได้ การจะไปสู่ที่สุดแห่งธรรมนั้นน่ะ จะต้องมี บุญบารมีมากๆ บุญบารมีมากๆนั้นจะสั่งสมกันชาติเดียวนะไม่ได้ ต้องสั่งสมกันมานับภพนับชาติไม่ถ้วนทีเดียว ยิ่งสร้างบารมีกันอย่างสะดวกสบายอย่างง่ายได้ เพราะว่า มีโภคทรัพย์สมบัติพร้อม บารมีอย่างอื่นก็สร้างได้ง่าย เมื่อสร้างง่ายบารมีก็มาก มากพอที่จะหลุดพ้นจากการเป็นบ่าวเป็นทาส ของพญามารไปถึงที่สุดแห่งธรรมได้ เราจึงขวนขวาย ในการสั่งสมบารมี